ครับเรียนท่านอำเภอคลองลานนะครับ ท่านประธานที่ประชุมนะครับแล้วก็รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ มีส่วนได้ส่วนเสียของโครงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอ่างเก็บน้ำคลองขลุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกำแพงเพชรครับ กับผมนายสุรชาติมาลาศรี ผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการในนามกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ให้ขอขอบพระคุณ ท่านในอำเภอคลองลานเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน หรือที่เรียกว่าการประชุมกลุ่มย่อยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในเรื่องของโครงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอ่างเก็บน้ำคลองขลุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกำแพงเพชรในครั้งนี้นะครับ ตามที่กรมชลประทานได้เริ่มดำเนินการศึกษาโครงการไปตั้งแต่ช่วงปลายปี 2562 จนถึงวันนี้ไปแล้วนั้นนะครับก็จะ ได้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นมีการประชุมปฐมนิเทศไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีการแนะนำโครงการ โดยครั้งนั้นก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าการจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านเทวันหุตะเสวีเป็นประธานนะครับ ต่อมานะครับก็มีการประชุมอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นการประชุมกลุ่มย่อย เพื่อ นำเสนอเรื่องความก้าวหน้าของโครงการเล่าเรื่องราวของวัตถุประสงค์โครงการแล้วก็สรุปแนวทางการพัฒนาโครงการชลประทานและระบบชลประทานนะครับ ซึ่งในส่วนของอ่างเก็บน้ำคลองขลุงอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับอาจจะต้อง เท้าความไปไกลเลยนะครับซึ่งตั้งแต่ปี 2536 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้มีพระราชทานพระราชดำริ ให้แก่อธิบดีกรมชลประทานและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับในการ วางระบบโครงการต่างๆในลุ่มน้ำคลองขลุงนะครับ ก็เราก็ทราบกันดีว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็มีมากมายนะครับก็ในส่วน ภารกิจปัจจุบันหรือเหตุการณ์ปัจจุบันเราก็เห็นว่าเรื่องปัญหาอุทกภัยก็เกิดขึ้นจำนวนมากในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ข้างเคียงนะครับส่วนนี้ก็จะสามารถเก็บกักน้ำ ได้ไม่น้อยกว่าเกือบ 40% นะครับของลุ่มน้ำที่มีน้ำท่าไหลลงมาซึ่งไม่มีการควบคุมนะครับ ในส่วนของปริมาณน้ำที่เก็บกักดังกล่าวเนี่ยเราก็สามารถไปช่วยเหลือพื้นที่ชลประทานในอนาคตได้อีกนะครับหมายความว่าหลังจากแล้วเสร็จโครงการนี้ ก็จะมีพื้นที่ชลประทานได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่า 28,000 ไร่แล้วก็ในฤดูแล้งก็ไม่น้อยกว่า 3-4,000 ไร่นะครับก็อันนี้จะเห็นว่าสิ่งที่ประชาชนหรือพี่น้องเกษตรกรได้รับประโยชน์ก็ค่อนข้างจะมากนะครับ วันนี้การประชุมรับฟังความคิดเห็นดังกล่าวเพื่อจะนำรายละเอียดลักษณะและองค์ประกอบของโครงการ และความก้าวหน้า ต่างๆของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมไปนำเสนอหรือไปใช้ในการศึกษาซึ่งใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ได้มีการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายนะครับได้ร่วมแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่อขอบเขตการศึกษาและแนวทางการพัฒนาโครงการนะครับในส่วนของกรมชลประทานและคณะที่ปรึกษาจะได้น้อมรับและนำเรื่องราวของความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆ ไปพิจารณาองค์ประกอบการจัดทำรายงานให้สมบูรณ์แบบอย่างต่อไปนะครับ ทั้งนี้ ขอนำเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าสิ่งที่ ได้รับผลประโยชน์ดังกล่าวเนี่ยก็จะมีผลกระทบอยู่บ้างนะครับ ซึ่งการจัดทำรายงานดังกล่าวนี้จะต้องตอบโจทย์ทุกเรื่องที่อาจจะให้เกิดผลกระทบอาทิเช่นป่าอนุรักษ์โซนซีซึ่งจะมีพื้นที่เกิน 500 ไร่เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในระเบียบข้อกฎหมายที่เราจะต้องทำเรื่องของรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมดังกล่าวนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ กรุณากล่าวเปิดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 โครงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำคลองขลุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดกำแพงเพชรครับ ขอเรียนเชิญครับ